ยายสิเฮ็ดส้มกินแล้วใส่ไว้เลยเก็บไว้เนี่ยประมาณจัก2ช้อนนี่เนาะพี่น้องเด้อ2ช้อนโต๊ะแล้วเราก็มาหมักใส่กันเนี่ยเราคั่นเกลือใส่แล้ว มันอ่อนแล้วจังซี่นะมันอ่อนนะนี่ล่ะเราเฮ็ดจั่งซี้ไว้นี่มื้ออื่นมามันสิมีน้ำขึ้นมาเลยนี่ สวัสดีค่ะมาอีกแล้วยายเตี้ยพาแซ่บยุดดี้อร่อยนัวซ่องอร่อยนัวมื้อนี้ยายอยากกินส้มอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อยายสิเฮ็ดส้มกินแล้วส้มหือดองผักแป้นผักแป้นเนี่ยมันงามยายสิมาเฮ็ดส้มผักแป้นคือภาษากลางมันเอิ้นกุยช่ายเนาะพี่น้องกุยช่าย ยายสิเฮ็ดส้มสู่กินเด้อพี่น้องเด้อยายสิเฮ็ดใส่หนังหมูหนังหมูยายก็ต้มไว้แล้วซอยเรียบร้อยแล้วนะ เฮ็ดใส่หนังหมูก็ได้ใส่บักเขือก็ได้ ใส่หยวกกล้วยก็ได้แต่ยายมื้อนี้ยายมีหนังหมูยายสิเฮ็ดยายสิเริ่มเฮ็ดแล้วเด้อพี่น้องเด้องามงามแต่ว่ายายบ่ได้ไปถ่ายวิธีเก็บไว้เบิ่งเด้อพี่น้องส่วนผสมของยายก็สิบ่หลายเด้อพี่น้องมีเกลือนี่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วก็ชูรสชูรสหน่อยนึงเนี่ยเอาเกลือบ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องมันสิเค็ม ใส่ ผักยายประมาณจะเกือบ2โลนี่แหละยายใส่จะกำ ปลายๆนี่แหละเนี่ยประมาณจัก2ช้อนนี่เนาะพี่น้องเด้อ2ช้อนโต๊ะแล้วเราก็มาหมักใส่กันเนี่ย เราคั่นเกลือมุเกลือใส่ ยายคือบ่ใส่ถุงมือบัดผัดสิว่าเนาะพี่น้องเนาะยายเฮ็ดกินแล้วแต่ ถนัดเด้อพี่น้องเด้อยายบ่ถนัด นะเฮาเฮ็ดมุไปมุมามันสิอ่อน มันถือเกลือแล้วมันสิอ่อนไปดอก เฮ็ดไปกินบ่ได้กินบ่ได้เฮ็ดส้มโดนเนี่ย ต้องคั่นนี่พี่น้องคั่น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 บ่คั่นมันบ่อ่อน อาจสิว่าคือบ่ซาวเอาคั่นนี่พี่น้อง คั่นให้เกลือมันเข้า เนี่ยเฮาคั่นเกลือใส่แล้ว มันอ่อนแล้วจังซี่นะมันอ่อนนะคือยายคั่นเกลือใส่แล้วบัดนี้ยายสิเอาข้าวใส่ได้บัดนี้พี่น้อง เอาข้าวเหนียวที่เฮาแช่น้ำเนี่ย ใส่จักทัพพีหนึ่ง คันบ่ใส่ข้าวมันบ่เป็นส้มเด้อพี่น้องแต่ว่า ส้มผักแป้นหรือส้มอัน เอาเพิ่นเอิ้นอิหยังเนาะลืมชื่อเนาะ คันเฮาบ่ใส่ข้าวมันบ่เป็นส้มแล้วอย่าใส่บ่ใส่กระเทียมก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันมีกลิ่นคล้ายๆกระเทียมอยู่แล้วเนี่ย เฮาก็คั้นใส่กัน คั้นไปคั้นมาน้ำมันสิออกมาดอกพี่น้องเนี่ยน้ำมันสิออกมา แต่ว่ามื้ออื่นก็กินได้แล้วเด้อเนี่ยมื้ออื่นได้ขวบนึงก็กินขวบนึงคือมื้อนึงพี่น้องมื้อนึงคืนนึงกินได้เลยเนี่ย ยายสิเอาผงชูรสใส่จักช้อนนึงนะพี่น้องนะ ช้อนน้อยๆเฮาหั่นละเนี่ย ใส่เลยเพราะว่าเฮาสิได้กินง่ายๆบ่โดนบ่คือส้มแนวอื่น พวกส้มผักนี่มื้อเดียวมื้อกว่าๆได้กินคันส้มเนื้อส้มหมูเฮารอให้น้ำมันออกเฮาค่อยกิน ยายสิใส่หนังหมูพร้อมโลด เพราะว่ายายสิเอาผนึกใส่อัน เก็บใส่กล่องไว้เลยมื้ออื่นก็กินเลยเฮ็ดป่นปลากินให้กินกับหยังก็ได้เลย คือคั้นแล้วแล้วนี่พี่น้องคั้นแล้วแล้วมันสิเป็นลักษณะนี้ล่ะ ยายสิเอาหนังหมูใส่ หนังหมูเฮาสิซอยจั่งใดก็ได้ ใส่หลายๆเลยก็สิได้แซ่บหลาย นี่ซาวกันเลย ใส่หนังก็ได้ใส่ เฮ็ดแบบเดียวละกับส้มมันผักกาด ใส่หนังก็ได้ ใส่บักเขือก็ได้ อันผักแป้นเฮานี่ คือกุยช่ายเพิ่นเอิ้นนี่พี่น้อง เอาไปเฮ็ดส้มใส่อัน ส้มทูนแห้งแซ่บเด้อพี่น้องมื้อหน้ายายสิเฮ็ดให้เบิ่ง แซ่บนี่เห็นบ่ นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะเนี่ยนี่แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้วเดี๋ยวยายสิเอาเก็บใส่กระปุกไว้ อย่า เก็บใส่กระปุกไว้แล้วก็ มื้ออื่น ยายค่อยสิหาแนวมากินกับป่นก็ได้ กินกับตำก็ได้พี่น้องตำกินก็ได้ตำบักหุ่งบักเฮากินได้เบิดใส่ไว้เลยเก็บไว้ เก็บไว้ที่ฮ่มที่ฮ่มเด้อพี่น้องเด้อ ที่มันร่ม สำหรับผู้อยู่ หออยู่ไสก็เฮ็ดกินได้เด้อพี่น้องเด้อคันมันส้มแล้วนี่เฮาก็ได้มื้อนึงแล้วเฮาก็ใส่ตู้เย็นไว้นี่ล่ะแล้วเฮ็ดจั่งซี้ไว้นี่มื้ออื่นมามันสิมีน้ำขึ้นมาเลยนี่ มันมีน้ำขึ้นมาเฮาก็ กินเลยกินกับบักพริกสดๆโอ้ยแซ่บเฮาก็เอาใส่กระปุกแล้วเฮาก็กดไว้ ได้มื้อนึงได้คืนนึง เอาใส่ตู้เย็นไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อคันกินบ่เบิดเอาใส่ตู้เย็นไว้โลดบ่เป็นหยังแล้วเฮาก็ปิดไว้ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้คือปิดไว้เอาไว้ข้างนอกไว้ข้างนอกไว้ซะก่อนมื้อนึง มื้อที่สองมาเอาใส่ตู้เย็นไว้ แล้ววันนี้มื้อที่สองมายายค่อยสิกินเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มาเบิ่งยายยายเฮ็ดส้มสู่เบิ่ง สู่เบิ่งแล้วยายสิกินให้เบิ่งขอบคุณหลายๆที่พี่น้องมากดไลค์กดแชร์ให้ยายกับลูกขอบคุณอีหลีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมผู้เฒ่าเด้ออย่าลืมเด้อส้มผักแป้นมาเนาะแซ่บคือกันเด้อแซ่บแซ่บ